โอ้ยทำไมสิริมันดับอีกแล้วอ่ะ พี่ติ๊กพี่ตักโต้ขอบคุณ follow สิริก็ไม่อ่านให้หนูเลยอ่ะ พี่แพน มานี่ก่อนแป๊บนึง อันนี้ไม่ต้องมอบอำนาจก็คือไม่ต้องเซ็นข้างหลังแล้วเนาะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอะไรเลยเนาะไปไปละ เราแต่เซ็น เอาไป ปากกามีอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวระวังแม่บอกขย่ำนะ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะพี่พี่ พี่พี่ๆที่น่ารัก น่ารักไหม <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ยแบตทำร้ายมากเลยอะเดี๋ยวนั้นไปเอาแบตแป๊บนึงนะ เอ้ยไม่ใช่แบตดิไม่ใช่ เปิดไฟข้างหลังนะ ก็จะสว่างแบบเหลืองๆ เพราะว่าไฟหนูคือค่อนข้างเหลืองเลยทุกคน เหลืองไหม ผมมันโดนหน้า เหลืองเหลือง ฉันอันไหนก่อนดีฉันนี้ก่อน ใครเพื่อนแก อ่ะ มีสีขาวเข้ามาบ้าง จะได้ไม่เหลือง เดี๋ยวตัวเหลืองหมดนะ เมื่อกี้มีใครคุยบ้างนะ ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแก ถ้าใส่เสื้อแบบนี้มันต้องมีสร้อยออกมาข้างนอกมันจะได้ ผมก็โยกๆแล้วตอนนี้ แม่บ้านแม่ใจ แม่บ้านทุกวันเลย คือตอนแรกกะว่ามันไม่ใช่แม่บ้านแต่แม่บ้านทุกวันเลย นี่ ว่าเปิดเพลงอันนี้ดีไหม พี่ร้องไห้ไว้ดีค่ะ เดี๋ยวนะ เป็นไงหนูมีเสียงแบบส่งใจส้มด้วยนะ ใช่ไหม แปะหัวใจเอาไว้
ยังออยู่เลย
ยังไออยู่เลย นิดหน่อย ยังไออยู่เยอะคือยัง คือยังอ่ะ วะ
เสียงพี่น่ารักจัง
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ